สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสุขุสุขคนครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาพอกันอีกคลิปหนึ่งครับ ในคลิปนี้ อยู่ข้างในครับ น้องอีฟสกลสุภา เพชรลำเพลินครับ กับ Single แรกนะครับพระเอกนางเอกคู่ขวัญมาทางพี่ครับ นี่ดี
สวัสดีครับพี่น้อง
พระเอกไก่กนกพลเพชรลำเพลินเพลงได้ลูก
ครับผม ถามว่ายะ คันสิถามว่ายากบ่ มันก็บ่ยากบ่ง่ายอะครับ
ครับ
มันมีความแตกต่างหลายเติบกับอยู่หน้าเวที รายละเอียดมันต้องลงเยอะ เอาง่ายง่ายคันเว้าหยาบหยาบเนาะพ้อ มันตีกินบ่ได้
ตีกินบ่ได้แล้ว
เราไม่สามารถตีกินได้นะครับ คือมันต้องเป๊ะที่สุดในคำว่าเป๊ะของเรา เราสิเป๊ะได้ส่ำใดว่าซั่นเถาะไปนะครับ
อืม
แต่ว่าในความรู้สึกของไก่ ไก่ว่า กับครั้งแรกที่มี Single เป็นของเจ้าของอะ
บัญชาสวรรค์
ยากมากครับ
ดีใจบ่
ดีใจครับพ้อ คันผมบ่มาอยู่เพชรลำเพลินนี่
ตื่นเต้นบ่
บ่มีโอกาสได้มีโอกาสดีดีแบบนี้ครับ
ครับ
เว้าอีหลี เว้าจากใจเลย แล้วก็ขอบคุณพ่อครับ ขอบคุณแม่ ขอบคุณแฟนคลับ
อืม
นะครับ คันบ่มีแฟนคลับผลักดันนี่บ่มีเลยไก่ กนกพลนะครับ คันบ่มีเพชรลำเพลินช่วยเบิ่งช่วยแยงมาตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามา ก็คือไก่ กนกพลบ่มีชื่อเสียงเท่าปานนี้ครับ
ครับ
ถามว่าซุมื้อนี้ดังไป ผมว่าบ่ ผมให้ว่าบ่
<laughs> เออ
เพราะว่าผมคิดว่าผมสิบ่ดัง เพราะผมสิอยู่แบบนี้ตลอดไป
อย่าฟ้าวย้องเจ้าของ
<chuckles>
ให้พี่น้องเพิ่นย้องเอาให้พี่น้องเพิ่นการันตีเอาดีกว่า
แม่น ครับ ให้พี่น้องการันตีเลยว่าผลงานเพลงที่จะออกมาสู่สายหูสายตาพี่น้อง
อืม
มันสิเป็นจั่งใด สามผลงานเพลงพู้นเดะครับ กับเซตแรก
อืม
นะครับ เพลงน้องตัวต่อ เพลงหลงมักสาวหน้าร้านบ่ครับพ้อ ก็ประมาณนั้นบ่
แม่น
รึอิหยัง แล้วก็มาลัยใจรจนา แล้วก็ขุนแผนแค้นใจวันทองนะครับ
สาม Single ใหม่เลย
สาม Single ของทีมงานเพชรลำเพลินที่ออกมาเป็นเซตแรก เซตแรกเลยก็ว่าได้สาม Single นี่
อืม
ก็ดีใจ เจ้าของน่ะดีใจว่าได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของก้าวแรกของเพชรลำเพลินตั้งแต่เข้ามาอยู่แล้วก็เฮ็ดเพลงสาม Single แรก บักไก่ก็เป็นเซตผู้หนึ่งคือกันจั่งซี้ มัน
หนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้นนะครับรู้สึกดีใจนะครับพี่น้องฝากแหน่เด้อ
อืม
กำลังอัดพู้นเมียข้อย <laughs>
ด้วยสายแดน นางให้สองเรา
<laughs> เออ
ได้มาพ้อกัน
คงเป็นบัญชาสวรรค์ส่งเรานั้นลงมาใช้กรรม
เจ้างามปานนางฟ้า แต่อ้ายเกิดมารูปชั่วตัวดำ
ชาติก่อนสองเราคงทำผลกรรมเอาไว้คู่ กัน
เงาะพเนจรแรมร้อนจากเมืองไกล
นี่แหละครับถือว่าเป็น น้ำจิ้ม
ถิ่น
หรือเป็นตัวอย่างบางตอน
เต็มใจ เคียงคู่อยู่
นะครับสำหรับผลงานเพลง
ก็อายผู้ใด
สองนะครับพระเอกนางเอกคู่ขวัญนะครับ
ทางนั้น
น้องไก่
มาลัยรจนา
กนกพล นะครับเพชรลำเพลินแล้วก็
ช่างมีคุณค่าแห่งฝัน
น้องอีฟ นะครับสกลสุภาเพชรลำเพลิน
งอจ้าอายอย่าจ้าบันผู้ชายในฝันของรจนา
เอาละครับพี่น้องครับ
งอจ้าอายอย่าจ้าบันผู้ชายในฝันของรจนา
นี่ครับ นี่ครับน้องอีฟครับ
เมื่อบุญพลาผลักดันให้มาพบกันอยู่ในชาตินี้ แม้นว่าพ่อแม่ไล่หนีน้องก็ยินดีหนีไปนำกัน
เอาอีกแท็กหนึ่ง อีกแท็กหนึ่งเอาอีกสองแท็กเอาอีกแท็กหนึ่ง
เป็นยังไงล่ะครับอาจารย์
ดีอยู่ตัวนี้ตัวสุดท้ายดี
พอได้อยู่ตัว
ได้อยู่
คู่นี้
มันมี จูนเสียงซอยเราบ่ยากปานใด
ครับ
ไหนเปลี่ยนมันก็ดึงใส่ได้ บ่คือแต่กี้
อีดิทซอยเอาติ <laughs> เทคโนโลยีซุมื้อนี้มันซอยเสียงได้เนาะ เอานี่ครับผู้ ดูแล ทางด้านดนตรี ทั้ง3ซิงเกิลครับ อาจารย์เงาะนะครับเดือนเพ็ญอำนวยพร เป็นไงล่ะลูก พอได้บ่ <laughs> พอได้ยิน
อะไรนี้
เอาอีกจักเส้นหนึ่งจักแท็กหนึ่ง นี่ครับ
ว่ามองบุญผลาไหมนะ
อีกรอบหนึ่งครับ เป็นจั่งใดล่ะลูก
ค่ะ
โอเคบ่
เก่งๆค่ะ <laughs> มันเป็นเก่งๆไหมค่ะมันแบบมันบ่คือเล่นอยู่หน้าเวทีเนาะค่ะมันในห้องอัดมันก็เป็น
ฮะ ถือว่าเป็นเทื่อแรกเนาะ
ย้านมันออกมาบ่โอเคแม่นค่ะ <chuckles>
เอาตั้งใจเดี๋ยวก็ได้ตั้งใจ
ค่ะ
นะครับน้องอีฟ จักรอบแล้วนี่
อันรอบที่4ค่ะ <chuckles>
เอา ใกล้แล้วใกล้แล้วฟังหลายรอบแล้วก็เริ่มโอเคละ
ค่ะ
เอาให้มันได้
ค่ะ ค่ะ
หม้องใดบ่ได้ก็ย้ำดูๆเดี๋ยวอาจารย์เพิ่นจะบอกดอก
ค่ะมันติดหม้องพารานี่ล่ะค่ะมันเพิ่นปรับคีย์ขึ้นน่ะแหมค่ะ
ติ
มันสูงขึ้นอีกอะนะคะ
พยายามดันดันดัน
ค่ะ
คันเสียงต่ำมันฮอดต้องเอาเสียงสูงล่ะเจ้าของ
แม่นแม่นค่ะ
เอาโอเคครับ
โอเคค่ะ
ถือว่านะครับตอนนี้ครับ โอเคครับมาพี่น้องครับ นี่ศิลปินลูกๆอะกำลังสิเตรียมตัวกันครับ กินข้าว พักเที่ยง ถือว่าบรรยากาศตอนนี้ครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นะครับ3ซิงเกิล นะครับ เทื่อเดียวเลยครับของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ลูกๆนะครับทีมงานศิลปินก็ได้มานะครับเข้าห้องบันทึกเสียง เอาลูก
ครับพ่อ
ไปตัวไปกินข้าว
กินข้าวแล้ว
ได้เวลาตัวกินข้าวกินปลา
กินข้าวกินปลา
หมู่พวกกระทาอยู่ข้างนอก
หิวข้าวแล้วหิวข้าวขนาดแล้ว
เจ้าของเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
เหลือแต่อีบอยู่ข้างใน
แต่พี่อีฟอยู่ข้างใน ลุ้นอยู่เพราะว่าปรับคีย์ใหม่
ปรับคีย์ใหม่
ปรับคีย์ใหม่ให้สูงกว่าเก่าครับเพราะว่ามัน มีแฟนคลับเนาะหลายๆคนเว้ามาเอาเสียงสะท้อนจากแฟนคลับล่ะมาปรับใน เล่นหน้าเวทีเมื่อกี้เพิ่นว่า
พอ
เสียงผู้ชายคือต่ำแท้ว่าซั้นเสียงอีฟมันคือสูงแท้ก็เลยปรับขึ้นมาเลยปรับขึ้นให้เสียงผู้ชายสูงขึ้นจักหน่อย แต่คัน
กับพ่อก็ฟังอยู่พ่อก็พอดีล่ะให้เพิ่นขยับคีย์ขึ้นอีก
แม่นครับ
คันต่ำหลายเสียงผู้หญิงมันหอดตัวมันคล้ายๆว่ามันบ่เต็มเสียงให้ดันกับแปะสุดพุ่นน่ะ
แม่นครับ แม่นครับ แปรสุด ต้องดันให้สุดนะครับแต่คันสูงหลายผู้หญิงก็สิกายแหม ก็เลยมันก็เลยอยู่ในขั้น
<laughs> เออ
คุณไปได้ผมไปได้จั่งซี้นะ
ครับ
ก็ฝากแฟนคลับนะครับเบิ่งนะครับว่าสิเป็นจั่งใดกับผลงานเพลงมาลัยใจรจนาพี่น้องสำหรับตัวศิลปินเองกับทีมงานรู้เต็มที่ครับบอกผมทำเต็มที่แต่จะออกมากี่เปอร์เซ็นต์ขอแฟนคลับขอ FC นะครับ ผลักดันเบิ่งแล้วก็ ช่วยให้กำลังแรงเชียร์แรงใจลูกหลานครับ
เจอกันแน่นอน
เจอกันแน่นอนครับ
บ่ว่าสิเป็นทางโซเชียล
แม่นครับ
ทางบนเวทีไลฟ์สด
แม่นครับ
บ่ว่าสิเป็นกลุ่มปิดกลุ่มเปิด
กลุ่มปิดกลุ่มเปิดครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีเจอกันเลยครับ
นะครับ นี่ครับ ถือว่ามื้อนี้ครับเป็นบรรยากาศอยู่บริเวณนะครับ ห้องอัดหรือห้องบันทึกเสียง ที่ลูกๆนะครับน้องๆนะครับน้องไก่กนกพลเพชรลำเพลินแล้วก็น้องอีฟ
สกลสุภา
สกลสุภาเพชรลำเพลินนะครับ เป็นซิงเกิลแรก ที่จะมานำเสนอ ใน3ซิงเกิล
แม่นครับ
นะครับพระเอกคู่ขวัญนางเอกคู่ขวัญนะครับนี่ ครับเอาว่ากันไปลูกไปกินข้าวเด้อมาครับ เวลาแล้วครับนี่ ครับแล้ว
ซ่อมนะเอามาละ
นี่ครับ บางใดบ่ได้เขาก็แก้นะครับเสียนไม้แท็กไม้ อาจารย์กินข้าวน้ำกันเด้อ
ไปครับ
ครับผม
เข้าไปกินข้าวก่อน
ครับผม เอาออกมาแล้วมานี่เป็นไงลูก
เป็นบ่ทันได้เสื่อมอะไรค่ะ
<laughs> คันบ่ทันได้ช่วงพักกินน้ำอุ่นดูๆมากินข้าวกันก็ได้
ค่ะ
นี่ครับ ถือว่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม มาซอยกันมื้อนี้ก็ถือว่ามาใช้บริการ นะครับอยู่บ้าน พักของทีมงานหมอลำเดือนเพ็ญอำนวยพรครับพี่สาวก็มาให้กำลังใจกันครับถือว่ามาสนับสนุนกัน ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้อง FC แฟนคลับที่เข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามขอบคุณพี่น้องที่นะครับเข้ามาคอมเมนต์ สำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official นะครับก็ฝาก นะครับลูกๆศิลปินทั้ง3ซิงเกิลครับบ่ว่าสิเป็นนะครับพระเอกคู่ขวัญนางเอกคู่ขวัญนะครับน้องบัสธีรนัยเพชรลำเพลินหนูบนสุวิมลเพชรลำเพลินบ่ว่าสิเป็นนะครับ น้องไก่กนกพลเพชรลำเพลินแล้วก็นะครับอิฟสกลสุภาเพชรลำเพลินแล้วก็น้องตัวต่ออนุชาเพชรลำเพลินครับก็ฝาก สู่อ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ ที่ เข้ามาชม นะครับ บ่ว่าสิเป็นบรรยากาศอยู่ในคลิป อยู่ในไลฟ์สดแล้วก็อยู่ในนะครับโซเชียลฉะนั้นแล้วก็ สำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official นะครับคลิปนี้ก็คงเสียวซ้ำนี้ครับ คลิปหน้า ก็จังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สิเฮ็ดหยัง